Appositive คือกลุ่มคำที่ขยายประธาน คำว่ากลุ่มคำคือไม่มี verb เป็นองค์ประกอบในนั้นค่ะ ซึ่งมี สอง โครงสร้างดังนี้ ยกตัวอย่างประโยคโครงสร้างแรกนะคะ โครงสร้าง A ค่ะ Tom a really good mechanic is fixing the car ตรงนี้ที่รักสังเกตดูนะคะว่าโครงสร้าง A เนี่ย appositive นะคะก็คือ a really good mechanic ตรงนั้นนะคะ มีคอมมาข้างหน้าและคอมมาข้างหลังค่ะ ที่กำลังทำหน้าที่ขยายทอมที่อยู่ด้านหน้าเป็น subject นะคะ จริงๆ ประโยคหลักแค่อยากจะบอกว่า Tom is fixing the car อ่าเราก็ทราบแล้วนะคะ แต่เราอยากจะอธิบายเพิ่มว่าทอมเป็นใครนะคะโอ้ a really good mechanic คนนั้นเองนะคะ ดังนั้นตรงนี้ก็คือสามารถไปแทรกระหว่าง subject กับ verb ได้นะคะ มาดูโครงสร้าง B ค่ะ เราสามารถ move นะคะ หรือว่าย้าย appositives เนี่ยมาขึ้นต้นประโยคได้ และตามด้วยแค่คอมมาเดียวนะคะ a really good mechanic นะคะ โอ้ ใครเนี่ยก็ไปดูประธานที่อยู่ด้านหลังค่ะ เพราะ appositive โครงสร้าง B นี้กำลังขยายประธานที่อยู่ด้านหลังนะคะ Tom is fixing the car นะคะ ดังนั้นส่วนตรงนี้ค่ะจึงเรียกว่า appositives นะคะที่ทำหน้าที่ขยาย subject ค่ะ แล้วก็อยู่ในรูปของในส่วนที่ไม่มี verb ในนั้นนะคะ มาดูอีก example หนึ่งนะคะ Edison the light bulb inventor is an American นะคะตรงคำว่า the light bulb inventor ตรงนั้นนะคะก็คือทำหน้าที่ขยาย Edison นะคะ ซึ่งประโยคหลักนะคะก็คือ Edison is an American แต่เราอยากจะเพิ่มไปนะคะว่าคุณ Edison นี่คือใครนะคะ เราก็สามารถแทรกระหว่าง subject แล้วก็ verb ได้นะคะ แล้วก็มาดูโครงสร้าง B นะคะ เช่นเดียวกันเราสามารถย้ายนะคะ appositive มาขึ้นต้นประโยคได้นะคะ ก็จะกลายเป็น the light bulb inventor ใครล่ะ ก็ตามด้วย comma นะคะ เราสามารถเช็คประธานได้หลัง comma ได้เลย ก็คือ Edison is an American นั่นเองค่ะ อย่าลืม make sure นะคะว่าในหนึ่ง sentence นั้นนะที่รักมี subject ครบ แล้วก็ verb ครบนะคะ มาดูตัวอย่างของข้อสอบค่ะ มี Ellie ให้กับเรา คอมมาหน้า คอมมาหลังให้กับ Ellie นะคะ is attending the meeting ตรงนี้นะคะ มี verb ให้กับเราแล้วคือคำว่า is attending นะคะ เป็น present con ค่ะ แล้วก็มี Ellie ให้กับเรา เอ๊ Ellie ตรงนี้เป็น subject ไหมนะ แต่ว่า subject จะไม่มี comma แบบนี้นะคะ ดักข้างหน้าแล้วก็ดักข้างหลังให้กับเรา แสดงว่าตอนนี้ด้านหน้าสุดนะคะ ช่องว่างเนี่ยต้องการให้เราไป complete ในส่วนของ subject แท้ๆ หรือว่า main subject นั่นเองนะคะ ที่ is agree ไปกับ subject ด้วยนะ มาดูข้อ A นะคะ right now right now ตรงนี้เป็น adverb of time นะคะ ตัดทิ้งได้เลย บ่งบอกในเรื่องของกาลเวลาเนาะ ข้อ B bubble นะคะ quickly ลงท้ายด้วย ly นะคะ เป็น adverb ตัดทิ้งได้เลย ต่อไปข้อ C Charlie นะคะ my friends my friends ตรงนี้นะคะก็เป็นไปได้นะคะที่จะทำหน้าที่เป็นประธานนะคะ แต่ว่า my friends ตรงนี้เติม s อ่ะแต่เราก็ keep choice ไว้ก่อน แล้วข้อสุดท้ายข้อ D delta นะคะ my college นะคะ my college ตรงนี้เนี่ยไม่เติม s อยู่ในรูปเอกพจน์นะคะ ก็สามารถทำหน้าที่เป็น subject ได้เช่นเดียวกันปะเราไปทำการเช็ค verb กันต่อ เมื่อกี้เราเช็คกันมาแล้วคือคำว่า is นะคะ is ต้อง agree กับ subject ที่เป็นเอกพจน์ ดังนั้นข้อ D delta จึงถูกต้องค่ะ แล้วก็ example ของข้อสอบนี้นะคะ คือโครงสร้าง appositive ที่อยู่ในโครงสร้าง A นั่นเองค่ะ ต่อไปมาดูอีก example หนึ่งของข้อสอบนะคะ มีช่องว่างให้กับเราอยู่ด้านหน้านะคะ แล้วก็ comma นะคะ Lucy always takes good care of her students ตรงนี้นะคะ Lucy always takes good care ตรงคำว่า takes ตรงนั้นเติม s นะคะ เป็นกริยา เอ แต่ก็ใกล้กับ Lucy แล้วนะใช่ไหมคะ ไม่มีคอมมาอะไรมาคั่นระหว่าง subject กับ verb เลย ดังนั้นที่รักก็เดาได้เลยนะคะว่าโครงสร้างนี้เป็น appositive ในโครงสร้าง B นั่นเองค่ะ นั่นก็คือมี subject ติดกับ verb อยู่แล้วในส่วนนั้นนะคะ ดังนั้นส่วนที่จะต้องการไปขยายด้านหน้านั่นคือ appositive นะคะ ที่ขยาย Lucy Lucy เป็นคนค่ะปะมาดู choice กันค่ะ ข้อ A นะคะ a nice teacher อ่ะก็อาจจะเป็นไปได้ และโครงสร้างนี้ก็ไม่มี verb ในนั้นด้วยนะคะ ข้อ B bravo นะคะ a nice teacher is ตรงนี้นะคะตัดทิ้งได้เลยเนื่องจากว่า is เนี่ยมีกริยาอยู่ในนั้นนะคะ ซึ่งกริยาเรามีแล้วคือคำว่า takes นั่นเองค่ะ ต่อไปข้อ C Charlie นะคะ Lucy is a nice teacher ตรงนี้นี่มาเป็นประโยคเป็น sentence เลยนะคะ ตัดทิ้งค่ะ เนื่องจากว่ามี verb ในนั้นนะคะ ต่อไปข้อ D delta นะคะ her nice teaching ตรงนี้ก็ไม่มีกริยา ก็อาจจะเป็นไปได้นะคะ แต่ตอนนี้เรากำลังจะทำการขยาย Lucy นะคะ Lucy เป็นคนค่ะที่รักขา แล้วก็ teaching ตรงนี้แปลว่าการสอน แต่ว่าถ้าข้อ A เนี่ยเป็น teacher นะคะ ดังนั้นเราจะต้องตอบเป็นคำนามที่ทำหน้าที่เป็นบ่งบอกในเรื่องของ person นะคะ ดังนั้นข้อ A จึงถูกต้องที่สุดค่ะ เพราะว่า a nice teacher teacher ที่แปลว่าคุณครู คุณครูก็คือขยายใคร ขยาย Lucy นั่นเองค่ะ